พร้อมแล้วไปเที่ยวกันเลยพวกเรา โอวะโอเที่ยวกันให้ทั่วไทยโอวะโอเที่ยวไปให้ทั่วแคว้น
โอว่าโอตะลอนให้ทั่วแดนอยากควงแขนเที่ยวไปให้คึกครื้น
โอวะโอเที่ยวกันให้ทั่วไทยโอวะโอเที่ยวไปให้ชื่นมื่น
โอว่าโอให้ยิ้มทุกวันคืนเที่ยวไทยคึกคืนเศรษฐกิจไทยคึกคัก
เที่ยวไทยคือคลื่นเศรษฐกิจไทยคือ
จากมือเราเงินหมุนไปจุนเจือสุขใจเรือเที่ยวกันสำราญทั่วไทย
ให้รุ่งเรืองเฟื่องฟูให้ชื่นใจเที่ยวที่ไหนก็ได้ให้เงินไทยกระจายทั่วกัน
วัฒนธรรมล้างค่าแดนอีสาน
ครับเสกสรรรัตนจุลสันครับ
วีรพรเชยดำแอนค่ะ
ชิชนกทิพย์โสดาบุ๋มค่ะ วันนี้พวกเราทั้ง3 คนจะพาทุกท่านท่องเมืองมหาสารคาม
3 คน
ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว
ไปกันเล
ไปกันเลย
ย
Let's go
Let's go.
ก่อนที่เราจะรู้จักเมืองมหาสารคาม สถานที่แห่งแรกที่เราจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักก็คือที่ไหนครับน้องแอน
ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนั่นเองค่ะ
ซึ่งสถานที่แห่งนี้นะคะ ผู้คนที่สัญจรไปมาก็จะต้องผ่าน แล้วก็จะแวะนมัสการศาลเจ้าพ่อหลักเมืองแห่งนี้ค่ะ
ถ้าพร้อมกันแล้วงั้นเราไปกันเลย
เชิญค่ะ
ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง ตั้งอยู่ถนนหน้าโรงเรียนหลักเมืองมหาสารคาม สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2408 เมื่อท้าวมหาชัย เจ้าเมืองมหาสารคามคนแรก ได้รวบรวมไพร่พลจากร้อยเอ็ด มาตั้งเมืองใหม่ ได้สร้างหลักเมือง และอัญเชิญเจ้าพ่อหลักเมืองมาประทับ เพื่อเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คู่บ้านคู่เมือง นับเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ชาวจังหวัดมหาสารคามให้ความเคารพนับถือกันมาก
ไหว้ศาลหลักเมืองนะคะ จะประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะพี่สัน
มีดอกดาวเรืองน้ำมันนะครับ แล้วก็ธูปนะครับ
ธูปนี้กี่ดอกคะ ธูปนี้5ดอกนะคะ แต่ว่าโดยปกติเราจะใช้เป็นเลขคี่ก็คือ3ดอก5ดอก9ดอกอะไรประมาณนี้นะคะถ้างั้นเราไปไหว้กันเลยนะคะ และก็เป็นความเชื่ออีกความเชื่อหนึ่งนะคะสำหรับชาวมหาสารคาม แล้วก็คนที่ผ่านมาที่มาสักการะที่นี่นะคะ คือการเสี่ยงไพ่เซียมซีนะคะสำหรับคนที่เสี่ยงแล้วได้ในสิ่งที่ไม่ดี หรือคำอธิษฐานที่ไม่ดี ก็จะทำการมาวัดไว้ที่ต้นจำปา หรือไม่ก็บริเวณสถานที่โดยรอบๆของศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะคะ ซึ่งเป็นความเชื่อที่ว่าเมื่อจับได้ในสิ่งที่ไม่ดีก็จะเอามาแขวนไว้แล้วก็ฝากไว้ที่นี่ บุ๋มคะ ปกติเราจะมีพิธีกรอีกคนนึงไม่ใช่เหรอคะ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้พิธีกรเพิ่งมาจากสุวรรณภูมินะคะ พิธีกรดังเรานำตัวมาเลยนะคะ ขอเชิญทุกคนต้อนรับนะคะพี่ปวีณาทองวิเศษค่ะ
คือที่ตบมือต้อนรับนี่ก็คือว่าทำไมพี่เอกช้าจังนะคะ ค่ะ
แนะนำตัวหน่อยเร็ว
สวัสดีค่ะปวินาทองวิเศษค่ะ เอค่ะ
ถ้างั้นเรามอบหน้าที่พิธีกรต่อไปให้กับพี่เอเลยนะคะ พี่เอคะจะพาเราไปไหนคะทีนี้
ไปที่หอนาฬิกานะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาพวกเราไปกันเลยนะคะ
อ๋อแต่เราจะไปกันยังไงคะพี่เอ๋
วันนี้เมนูพิเศษค่ะ เราเหมาไว้แล้ว3 ล้อ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
และนี่คือพระธาตุไซโก้ หรือที่รู้จักกันคือหอนาฬิกานั่นเองครับ
ใช่ค่ะสำหรับผู้ที่สัญจรผ่านไปมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืนนะคะ จะต้องสัญจรไปมาณสถานที่แห่งนี้นะคะ ซึ่งคนที่เริ่มก่อสร้างก็จะคือนายบุญช่วยอัฏฐากรค่ะ เริ่มก่อสร้างเมื่อปี 2485 ค่ะ
ค่ะ ว่ากันว่านะคะ ถ้าน้ำท่วมหอนาฬิกานะคะ ก็จะทำให้ท่วมตำบลตลาด แล้วก็อำเภอเมืองมหาสารคามทั้งหมดด้วยนะคะ
อ๋อ ครับ
และนี่คือหอนาฬิกา หอนาฬิกาประชาชนจังหวัดมหาสารคาม เมื่อพุทธศักราช 2485 เทศบาลเมืองได้สร้างวงเวียนขึ้น ตรงเนินสูงกลางเมืองมหาสารคาม โดยริเริ่มของนายบุญช่วยอัฏฐากร นายกเทศมนตรีในสมัยนั้น และได้มีมติให้สร้างหอนาฬิกาขึ้นตรงกลางของวงเวียน โดยมอบให้นายบุญช่วยอัฏฐากร ได้งบประมาณสร้างขึ้นในปีนั้น ซึ่งสถานที่ตั้งหอนาฬิกาเป็นส่วนที่สูงที่สุดของตำบลตลาดอำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม ถ้าน้ำท่วมหอนาฬิกาก็จะท่วมตำบลตลาดอำเภอเมืองมหาสารคามโดยทั้งหมด ซึ่งหอนาฬิกาแห่งนี้ผู้คนที่สัญจรไปมา ไม่ว่าจะไป ที่ส่วนไหน ก็จะต้องมาผ่านที่วงเวียนแห่งนี้ ซึ่งถือเป็นเอกลักษณ์แห่งหนึ่งของจังหวัดมหาสารคาม
เฮ้ยพี่เอ๋คะตอนนี้เราเที่ยงแล้วนะหิวจังเลยอ่ะ
หิวแล้วค่ะ ถ้างั้นเราไปหากินอะไรอร่อยอร่อย
หิวมากไปกินไหนกันดี
มีร้านแนะนำไหมคะพี่เอ๋
กันดีกว่านะคะ มีแน่นอนค่ะ ไปกัน
ร้านอะไรเอ่ยร้านเดี๋ยวตามัมาเลย
เดี๋ยวตามไปเลยคร บ
แล้วตามมาเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ถึงแล้วนะคะสำหรับที่นี่ก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวเรือกาไก่นะคะซึ่งเป็นร้านที่มีความนิยมมากในจังหวัดมหาสารคามนะคะ อีกสิ่งหนึ่งที่ได้รับความนิยมอาจจะเป็นเพราะว่ารสชาติที่อร่อยแล้วก็มีราคาถูกนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปชิมกันนะคะเดี๋ยวเชิญเข้ามาข้างในเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
เอาเส้นเล็กเนื้อเปื่อยครับ
เนื้อสดค่ะ
ป้ามีเคล็ดลับอะไรไหมคะที่ทำให้ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้มีความนิยมอย่างมาก อร่อยแค่นั้นค่ะ อร่อย สำหรับและนี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะคะที่ได้รับความนิยมมากในจังหวัดมหาสารคามเช่นเดียวกันซึ่งเป็นร้านส้มตำชื่อว่าอะไรคะ
ร้านยายออดค่ะ
ยายอ่อนค่ะ ซึ่งถ้าสมมติใครมาที่นี่แล้วไม่ได้แวะมาชิมจะน่าเสียใจเป็นอย่างมากนะคะมีตำอะไรบ้าง
ตำซั่วตำป่าตำแตงตำลาว
ตำลาวนะคะแล้วก็มีไก่นะคะซึ่งน่ากินมากวันนี้น่ากินมากนะคะ
พวกเราจะมากินตับกันร้านยายออดค่ะ
ใช่เดี๋ยวเชิญข้างในเลยค่ะ
เชิญข้างในเลยค่ะ
ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะเมนูก็ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งจะเห็นเมนูที่วางอยู่ตรงนี้นะคะอันนี้เด็ดเลยค่ะอันนี้เรียกว่าอะไรนะคะ
ตำซั่ว
ตำ ซั่วตำซั่วรสเด็ดมากค่ะ
แล้ววันนี้เราพามากินตับร้านยายออดนะคะ
ใช่ อันนี
ขนมจีนด้วยนะคะ
้แกงเห็ดนะคะ ซึ่งเมนูต่างๆล้วนแล้วแต่น่ากินแล้วก็ได้รับความนิยมทั้งนั้นนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะพวกเราชาว Wake Up ก็ขอ ปิดรายการเพียงแค่นี้นะคะแล้วก็ลาท่านผู้ชมไปด้วยการกินอาหารนะคะให้อร่อยอร่อยค่ะสำหรับงวดหน้าเดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนเดี๋ยวเราจะมาแจ้งอีกทีนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
บาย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 
ย